เผาถ่านกองน้อยๆค่ะ เอาไว้ปิ้งย่างปีใหม่เนาะ เดี๋ยวทีนี้ก็ไปเอาไอ เชื้อไฟมาก่อค่ะ ก่อไฟ แล้วก็เอาเก็บ กบค่ะ เผาถ่านเตาน้อยๆ เผาถ่านง่ายๆ สไตล์ป้าบัวค่ะ ตอนเย็นก็คงจะได้ดับค่ะ เพราะว่าเป็นไม้ กระท้อนแห้งค่ะ ตัดเป็นท่อนๆแล้วมันแห้งแล้วเนาะนะคะ เผาถ่านง่ายๆ สไตล์ป้าบัวค่ะ ชิวๆค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ ชิวๆค่ะ ช้าๆเนิบๆค่ะ เพราะว่าหลานกับ คุณตาคุณพ่อบ้านไปเที่ยวกันค่ะ อยู่บ้านแต่ป้าบัวเนาะก็มา เอาอาหารให้เป็ดให้ไก่แล้วก็เก็บขยะเนี่ยค่ะ เป็นพวกไม้พวก ถุงอะไรเนี่ยตามสวนตามอะไรนะคะ มาเผาเนาะ เผาเมื่อวานนะคะเนี่ยเผาตรงนี้เลย <laughs> เผาแล้วก็มีไม้เป็นท่อนๆอยู่ก็เลยเอามากองๆแล้วก็ มีแกบที่เราไปลอง ล้าวเป็ดนะคะก็เอามาเนี่ยค่ะกรบ ไม้ที่เราเผาถ่านเนี่ยค่ะนะคะ พอได้มีถ่านไว้ปิ้งย่างวันปีใหม่เนาะ หลานกับพ่อบ้านไปเที่ยวกันวันที่สองเขาก็กลับมาแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเข้าไปสวนไปเก็บผักเก็บแตงค่ะ มีแตงอยู่ ไปค่ะไป สวนผักน้อยๆกันค่ะ มะระขี้นกยักษ์เริ่มเป็นลูกแล้วค่ะนะคะ ก็เก็บกินได้เรื่อยๆเนาะ แล้วก็เขาทำไมเป็นแบบนี้เนาะเนี่ยค่ะ เป็นไรเนี้ย นะคะ โอ้ โดน แมงวันทองต่อยค่ะนี่ค่ะ เป็นลูกดีอยู่แต่ก็ เนี่ยค่ะ โอ้ โดนต่อย อ๋อเป็นลูกก็จริงอยู่ แต่ก็ โดน อะไรนี่แหละ มาต่อยเขาเนาะทำให้ลูกเขาเน่าเนี่ยค่ะ เนี่ยแบบเนี้ย ว้าว ติดลูกดกด้วย นะคะ ผักขี้หูดก็เริ่มแล้วค่ะเริ่มเป็นฝักแล้ว นะคะ ผักขี้หูด มาค่ะเก็บแตงค่ะ แตงกวาเนี่ย แตงกวา ไม่เก็บวันสองวันก็จะเป็นลักษณะนี้คุณผู้ชม ลูกใหญ่ ใหญ่เอบบะอับ แตงกวาแตงกวา ค่ะปลูกไว้พอได้กิน แตงกวาน่ะถ้าเราปลูกกินก็ไม่ต้องปลูกเยอะเนาะ สักซองหนึ่ง3 หลุม4 หลุม พอได้เก็บกิน อันนี้ลูกน้อยๆอย่างนี้กำลังกินเลยหนูดูลูกเขา เป็นแถวขึ้นไป นู่น <laughs> พอได้เก็บกินค่ะ1 วันผ่านไปค่ะคุณผู้ชม5 โมงเย็นแล้ว เอาข้าวให้น้องเป็ดน้องไก่แล้วแต่เขาก็ยังไม่เข้าคอกเนาะต้องรอให้เขาเข้าคอกเอง นะคะ ดูสิคะเล่นผักตบเริ่มมีกลิ่นละเพราะว่า ปกติ พ่อบ้านเขาจะดึงผักตบขึ้นมาแล้วก็ตัดเอายอดอ่อนไปหั่นให้น้องเป็ดเนาะแล้วทีนี้ เขา ตีแบบเละหมดเลยแล้วก็น้ำเริ่มมีกลิ่นต้องดึงขึ้นให้หมดเลยค่ะเนี่ยที่เขาตีนะคะดึงขึ้นให้หมดแล้วก็แห้งๆที่อยู่ตามคันสระนี่ก็ต้องเอาขึ้นมาไว้ฝั่งนี้ให้หมดเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะเอามาไว้ฝั่งนี้เอาไว้ให้มีมดมีแมงให้ไก่เขี่ยค่ะคุณผู้ชม นะคะ ทำ สวนผสมผสานเนาะปลูกพืชปลูกผักเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันจะมีงานให้เราทำอยู่อย่างนี้ตลอดค่ะ งานมีทั้งวันทั้งปี ค่ะ ก็พ่อบ้านแกดึงขึ้นมาตรงนี้เนาะแล้วก็วางไว้ตรงนี้มันแห้งตรงนี้ไก่แม่ลูกอ่อนมันก็เขี่ยค่ะเขี่ยกินมดกินแมงแล้วก็ลงไปในสระบ้างเป็ดก็เล่นนู่นบ้างน้ำเริ่มมีกลิ่นแล้วค่ะ ต้องดึงผักตบขึ้น5 โมงเย็นแล้วน้องเป็ดก็ยังไม่เข้าคอก เดี๋ยวนี้เข้าคอกช้า นะคะ น้องเป็ดน้องไก่ ไก่ก็เอามาตั้งแต่เดือน ตุลาเนาะตุลาพฤศจิกาธันวา3 เดือน ก็ออกลูกหมดแล้วค่ะ ไก่6-7 ตัว มีลูก แม่ละ10 ตัว10 ตัวค่ะ แม่ละ10 ตัว ว่าเย็นมาก็จะดับถ่านไว้เลยค่ะคุณผู้ชมแล้วถ่านมันยังไม่ละอุดีเนาะถ้า ยังมีควันแบบนี้ก็คือข้างในยังไหม้ไม่หมด ถ้าถ่านไม้มันไหม้หมดมันละอุดีมันก็จะดับ เนี่ยค่ะมันจะไม่มีควันอันนี้มันยังมีควันอยู่ ก็ยังดับไม่ได้เนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะเอาขี้เถ้ากบๆแล้วก็เต็กเต็กเต็กไว้ พอน้องเป็ดน้องไก่เข้าคอกแล้วก็จะกลับบ้านค่ะนี่5 โมงละ5 โมงละเป็ดไก่ก็ยังไม่เข้าคอก <laughs> นะคะ ชมบรรยากาศค่ะบรรยากาศยามเย็น นะคะ บรรยากาศยามเย็น แต่ละคนแต่ละท่านเนาะพ่อพ่อแม่แม่ก็ลูก ลูกที่ไปทำงานต่างจังหวัดก็คงกลับบ้านกันแล้วเนาะกลับบ้านก็สังสรรค์กันพ่อแม่ลูกเนาะครอบครัว ลูกๆหลานๆก็ขอให้มีความสุขกัน มากๆนะคะแล้วก็เดินทางกลับก็ขอให้ปลอดภัยค่ะเดินทางกลับไปที่ทำงานก็ขอให้ปลอดภัยทุกๆท่านเลยค่ะ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองไม่เจ็บไม่จนเนาะ ค่ะขอให้มีความสุขมากๆเลยนะคะ อยู่กับเป็ดกับไก่อยู่กับสวนก็รู้สึกดีค่ะผ่อนคลายค่ะคุณผู้ชมผ่อนคลายทำนู่นทำนี่ นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ แวะเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ด้วยนะคะคลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ